นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาชมนะครับ รถ All New 2020 นะครับ มาแปลง หน้านะครับ จากตัวเตี้ยเป็นตัวสูงนะครับ ลูกค้าเพิ่งออกรถมานะครับ ออกรถเมื่อวานแล้วก็เข้ามาที่เราเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่2ใช่ไหมครับน้อง น้องเข้ามาจากนครเลย <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาชมรถน้องเขานะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับรถใหม่ป้ายแดง ไฟอัพใหม่ด้วย นะครับ ไฟอัพใหม่ไฟท้ายอัพใหม่หมดเลยนะครับ จากตัวเตี้ยแปลงเป็นตัวสูงนะครับ
เดี๋ยวเราที่แบบ
โอเคนะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ เปลี่ยนนะครับ ไฟท้ายอัพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใหม่กริปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปได้เลยครับการรื้อครับผม โอเคนะครับตอนนี้ประกอบตัวกันชนเสร็จแล้วนะครับ พร้อมยกขึ้นรถแล้วนะครับ
จับมุม
เสียบไฟตัดหมอกให้เสร็จแล้วนะ
ลองเปิดอะไรก่อนนะไฟ
ลองนะครับ
เปิดไฟไหม
ครับเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บเดียวเนาะใส่ปลั๊กก่อน โอเคเอาลองได้เลยครับลองไฟเลี้ยวด้วยตัดหมอก โอเคตัดหมอกติดครับซ้ายขวาไฟเลี้ยวด้วยขอทางเลย
ไอไม่ใช่ครับไฟเลี้ยวครับไฟตัดหม้อครับ
โอเคติดครบกับติดครบครับ ครบครับผม ระวังขอบไฟหน้านะเนาะ โอเค น้องน็อตจับไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เบียร์กดก็ได้
ไม่เจียงนี่ก่อนไงพี่เบี้ยเยอะไหม น้องน็อต
อ่ะติดเหรอ
โอเคพี่เบี้ยเยอะไหมผมไม่เจียก่อน
เอาคัตเตอร์กรีดดึงก็ได้น้องเบียร์
ขัดกับ คัตเตอร์กินได้ไหมเพราะนั้นไอ้ขัด หลบออกมั่งแล้วอ่ะหลบขอบ
ต้องเอาไว้เสมอเลยเนาะ
เอาลงก่อน เอาลงก่อน
ดึงข้างแกะข้างออกก่อนแล้วก็ดึงมาหน้าเลยครับ รุดยัง
เดี๋ยว
อ่ะประคองหน้าไว้
ไม่กล้าหางแรงอะไร
เดี๋ยว
ไม่ได้
เอาไป
เดี๋ยว
น้องเบียร์น้องเบียร์ดึงข้างนี้น้องน็อตไปจับข้างนู้นไปน้องไป
พี่เดี๋ยว
ดึงมาหน้าดันมาหน้าได้เลยครับ โอเค อ่ะชักตั้งก่อน ติดขอบปลายรอยเชื่อมนิดหน่อยใช่ไหมน้องเบียร์ คัตเตอร์คมๆต่าง ติดปลายรอยเชื่อมนิดนึงนะครับรอยเชื่อมกันชนนิดนึง โอเคนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งกันได้เลยนะครับ สั่งกันได้เลยสำหรับ ตัว All New 2020 นะครับ จากตัวเตี้ยแปลงตัวสูงนะครับ รถเพิ่งเจ้าของเพิ่งออกมานะครับ ไฟหน้าด้วยอะไรด้วยนะครับ งานเนียนๆนะครับ โอเค โอเคนะครับ ยังไงขอบคุณนะครับ ลูกค้า นะครับ จาก นครศรีธรรมราชด้วยนะครับนั่นน้องเจ้าของรถนะครับ โอเคครับผม โอเค ยังไง เป็นไงครับ เสร็จแล้วเป็นไงบ้างถูกใจไหมยังไงบ้าง
ใจครับ
<laughs> โอเคนะครับ น้องเขาก็ดูมาจากช่อง YouTube ของเรานะครับ ยังไงก็ฝากทุกๆท่านติดตามนะครับ ผลงานของร้านเราด้วยนะครับ เรา จะตั้งใจทำงานนะครับ อัพงานให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับ ใครชอบก็ ฝากติดตามด้วยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ